Tawanชาแนล
มากับ Tawanชาแนลกันอีกแล้วนะครับผมขอโทษนะครับที่ครั้งที่แล้วในเกมไส้กรอกผมบอกว่าถ้าเพื่อนผมมาผมจะถ่ายอีกเนาะแต่ว่าเพื่อนผมไม่มาแล้วผมไม่ค่อยว่างด้วยเพราะไปเรียนเดี๋ยวเรามาเล่น เดี๋ยวเรามาเล่น Roblox กันก่อนแล้วกัน เล่นแบบไหนดี อืมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก แบบนี้เลยเอ้ยเดี๋ยวไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อืม ไป เข้าทางเลย ไปลุยกันเลย ตัวอะไรเนี่ย ไป เราไปเริ่มกันเลย เสียงอะไรครับเนี่ย กลายเป็นนักฆ่า เดี๋ยวมันเป็นด่านแอปเบียร์ อ้าวอะไรวะเนี่ย โหทุกคนดูดิ นี่มันด่านเด็กชัดๆเอ้ย เฮ้ยโดนขังไม่เอาไม่เอา เออมันเปิดได้ไง เอ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เป็ดเป็ดเป็ด นั่นโดนไปหนึ่ง แต่จริงก็มาเด้แว แววายขึ้นไม่ได้ วายขึ้นไม่ได้อะวายวายขึ้นไม่ได้ เอ้ยมาเป็นฝูงเลย อะไรเนี่ยบอกไม่กลัว แต่อยู่ดีๆมาเป็นฝูงเลย โอ้โหทุกคนดู ทุกคนดูดิโห ไปไหนดีเฮ้ยขึ้นเลย เราขึ้นนี่ เปิดไม่ติด ผมไม่เคยเล่นเนาะ ขึ้นด้วย นี่ เอ้ย ไป เฮ้ยเฮ้ยปัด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  ไม่เปิดกันเลยเปิดเออ ทุกคนโดนแกล้ง เออดี ไม่มีใครกดนะ ได้ เปิดไงอะ เออไป ปิดปิด เอ้ยตกใจมาได้ไง อืม แล้วก็มาเรียกพวกกันมาไง ทุกคนผมว่า อืมไม่เล่นดีกว่า ไปเถอะ โหวุ่นวายกันมาก แต่ว่าเราเล่นด่านดีๆน่าจะดีกว่าเยอะ เอาชีวิตรอดเนี่ยมันไม่ได้ แนว เล่นอะไรดี เล่นอะไรดีนะ เออเล่นอะไรดีเล่น แปลกๆนะ เดี๋ยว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 นี่คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะไอหมาเนี่ย คืออะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมาเนี่ย เล่นอะไรดี ผมว่า เล่นเถอะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไป ไม่จะเล่นด่านอะไรเนี่ยอยากเล่นแบบพวกเอาชีวิตรอดไง แต่คือมันไม่มี ที่ผมเล่นเป็นเนี่ย เออเล่นด่านนี้ด่านไม่ต้องเอาชีวิตรอดแล้ว ไม่ต้องแล้วเอาชีวิตรอดไม่มีนะ เราไปเล่นขนสเปรย์ดีกว่า ฉีกเป็นรางเลยหน้าบ้าน ไป อือหือ คนเข้ากันมาแหละ สำคัญ เราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของคุณเล่นวัยรุ่นที่นี่ สิ่งต่อไปนี้คือโอ้ย มัวแต่มาอ่านนี่ไม่ได้เล่นหรอกไม่ต้องอ่านหรอก เปิด ยืนยัน ยืนยันไง ไม่ได้เล่น โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้แป๊บนึงนะ มาละ โห อะไรเนี่ย ยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ไม่น่ารักไม่เราเธอ ผมไม่แจกลายเซ็น แป๊บนึง แป๊บนึง อันนี้ผมแจกลายเซ็น ใครว่างๆขอได้นะเจอผม เออแล้วก็ ไปแล้วเอ้ยเดี๋ยว เราลืมอะไรไปบางอย่าง นี่เราต้องซื้อสิ้น มาจากลายเซ็นนะฮะ ไปแล้วบุยบุย เราคือแบบนี้ผมคือแบบชอบนะ มันสนุก ให้ความจินตนาการวาดรูป สงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ไม่น่ารักไม่น่าเธอไม่น่ารัก เฮ้ย ใครลบของผมไปอ่ะ เฮ้ย ใครลบมา เดี๋ยวคนละแมปกันเปล่า ไปด่าเขาเลย ที่ไหน ไม่ถ่ายคืออะไร สงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ไม่น่ารักไม่น่าเธอไม่น่ารักสักนิด อะไรวะเนี่ยว่าอะไร อ๋ออยู่นี่ ถ้ามองไกลๆมันจะไม่เห็น ถ้ามองใกล้ๆจะเจอ เนี่ย ก็ไปด่าเขาสัก คอนโด คอนโด ว่าทำไมโลกใบนี้ไม่น่ารักไม่เธอ นี่เสร็จแล้ว ลูกตานะแต่ตรงนี้ไม่ต้องสงสัยนะทำไมเป็นอย่างนี้ จินตนาการ สงสัยว่าทำไมโลกใบนี้มัน อืม เป็นไงล่ะ มา โอ้ย อืม ไปกันละ ไป ทุกคนเราจะขึ้นไปยังไง เราต้องไม่อยู่ในถังขยะ จะเห็นเหมือนเดิม โอ้ย เฮ้ยไฟลุกอะไร เข้าได้ไหมไม่ได้ ข้าพเจ้าขอขมาชาติเถอะ อืม ไป นั่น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  ไป นั่นนั่น ได้โอ้โห สารภาพ เดี๋ยวก็แตกดิ เฮ้ย ก็ดีนะฮะที่เสียงดัง อะไรแบบ ตอนใจว่าทำไมโลกใบนี้ไม่น่ารักไม่ได้ ว้าว เสียงรถไฟ ทุกคนน่าจะได้ยินไหมไม่รู้นะฮะไม่เป็นไร สีสารภาพ โอ้ยนี่ก็ตกตลอดเลย เดินสักจะทนไม่ไหวแล้วนะ ปีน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  สงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ไม่น่ารัก เออไม่น่ารักเลยสักนิดมีคำถามที่ผมเลยจะไป ไอ้วันคิดนั่นชื่อยืนลิ้นนะหัวใจ ยิ้มนะจากไปเธอไปถึงกันอยู่แต่ข้า ไอเราไม่อยากจะเหงาเธอไปถึงก็ผ่านลาย แล้วก็ผ่านไป มันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นนะเมื่อไรจะส่งมาหา เธอปั๊บเดียวฉันมีดอกกุหลาบเดินพาเดิน ผ่านมันจะกันดอกไม้ มือสั่นที่มันได้ยืนตัวสั่น เฮ้ย อะไรของเองเนี่ย เฮ้ยทุกคน ใครเนี่ย ใครเนี่ยเอ้ย เราต้องทำลายของมันทิ้ง มันทำลายของเราเราก็ต้องทำลายของมัน นี่ ลบไปให้หมด พระเจ้ามีนามว่าบัวคำเกิดมาลำพังในโลกบัว เออ อ๋อลืมลืม อะไรวะเนี่ย กุ้งอร่อยจริงๆก็ทีนะเดี๋ยวที่อันนึง พระเจ้ามีนามว่าบัวคำเกิดมาลำพังในดอกบัว แตงโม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 อะไรสีแดงทั้งอันครับนี้ มันใจว่าทำไมโลกใบนี้ไม่น่ารัก ไม่น่ารักสักนิดนี่คำถามที่ผมไม่จะไป เอามันไม่คิดมันถูยินลิ้น หาใจ มันกินนอกจากไฟ ฉันถึงอยู่แต่เธอไอ้น้อง นี่ โทษทีนะที่ว่ารูปไม่ค่อยสวย ว่าอะไรอะแก แก ว่าอะไร เรียกเขาแกเลย เฮ้ย สวยอะเธอเราขอนะ มันคืองงอะอะไรเองอะ นี่แย่งพื้นที่เป็นไงล่ะ เออใครจะเขียนลายเซ็นกันวะ ไปกดคน ไม่ลงนี้มันน่ารักมันที่ เนี่ยทำลายเป็นไง งงอะดิ เนี่ยทำลายของเขาเรา เราลบไปแล้ว แสดงว่าอันนี้ก็เป็นพื้นที่ของเราสิเธอ ลบ เออทำไมลบ หรือว่าอะไรอะ ผู้หญิงกำลังจะตกลงมาถือเสาธงปะ ไม่ใช่มั้ง ทุกคนคิดว่าเราจะขึ้นสูงไปได้เท่าไหร่ไปดูกัน เริ่มจากแรกเราก็ขึ้นทางเดิม วิ่ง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  ทางนี้มีอะไรไหม อุ้ย อุ้ยทางนี้มีสูงกว่า ไปไปวิ่ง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 ในชีวิตจริงนี่ตายไปตั้งนานแล้ว วิ่ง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  วิ่ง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  หืม ทางนี้ได้ปะ โอ้ตาย เฮ้ย เจอถังขยะ อะไรวะเนี่ย ทำอะไรอยู่ ทางรถไฟ ทางรถไฟ มีอะไร ว้ารถไฟมา ไปดีกว่า รู้สึกหลอนๆ ตอนนี้ไปไม่ได้ อันนี้ไปไม่ได้นะฮะ บังติด แค่นี้มันคือเอ่อที่สำหรับคนรวย อะไรครับเนี่ย เข้ามาแล้วไงเข้าไม่ได้ เราก็ต้องไปไหนไม่ได้ ฮะ คน ไปไม่ได้ ไปไม่ได้อ่ะ เอ๊ะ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  เงี้ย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  อะไรวะเนี่ย เฮ้ยคนนะ ผมไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ยมันก็ติดหมด ดูดิ จุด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  สงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ไม่น่ารักไม่เท่าเธอ ในทางที่ฉันเราจะไป แต่มันคิดในชีวิตลิ้น เกะกะ ผมไม่รู้จะไปทางไหนทุกคน จะไปให้ถึงกันไหน ไม่ต้องไปแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย เซโน อะไร อืม โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันรอบหน้านะครับ